โครงการนี้ก็จุดคิดเริ่มต้นที่บอกว่านายกอยากจะทำพื้นที่สาธารณะประชาชนริมน้ำมันเป็นแนวคิดที่น่าส่งเสริม แต่ว่าแนวคิดที่ถูกนำเสนอโดยทางกทมนะครับ ก็ออกมาแล้วเหมือนเป็นทางด่วนริมน้ำนะครับ ซึ่งเราคิดว่าเป็นการทำลายมากนะครับ กับสภาพแวดล้อมกับสิ่งต่างๆ มากมาย วิธีการหรือกระบวนการที่ไปทำดำเนินการอยู่ณขณะนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ไม่ถูกต้อง ในการจัดเทศกาลอย่างนี้เนี่ยแม้ทั้งมีระยะเวลาสั้นๆ ให้นักเรียนสถาปัตย์เนี่ยมาศึกษาแล้วก็ลองทำเป็นโปรเจกต์ดูเนี่ยมันก็ได้ความคิดที่หลากหลายแตกต่างมากมายทำไมทางภาครัฐทางกทมไม่มาดูนะครับ
ผมว่าไม่ควรนะครับ เพราะว่าชุมชนบางชุมชนเนี่ยเขาแบบอยู่ริมน้ำมานานแล้วครับ ถ้าเกิดมีสะพานไปตั้งปุ๊บมันก็จะบล็อกชีวิตเขาไปเลยครับ
ที่ต่างจากโปรเจกต์ที่ทำในสตูทั่วไปก็คือว่าเราจะได้ลงพื้นที่จริง ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้านจริง ๆ ว่าสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไร
คือไม่ใช่การแค่สร้างทางเดินริมแม่น้ำเฉยๆครับแต่ว่าเราสร้างโครงการที่จะช่วยฟื้นฟูแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยฟื้นฟูชุมชนด้วยฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วย
ประเด็นคือว่าบุคคลที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยเขารู้สึกไงกับสิ่งนั้นนะครับเพราะเขาจะอยู่กับมันตลอดเวลาแล้วก็ตลอดไป
โครงการนี้ไม่ได้เป็นโครงการของใครคนใดคนหนึ่งมันเป็นสมบัติของชาติ ลองคิดดูว่าต่อให้ไม่มีโครงการนี้เนี่ยแล้วเราจะรักษาคุณค่าของวิถีชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยากันได้ยังไง
I cannot imagine a street cutting through all this. It's like putting a bypass on the heart of the mother. <laughs> So what can I say?
มันเป็นการคัดค้านวิธีการที่รัฐนำเสนอมุมมองด้านเดียวแล้วยื่นใส่มือประชาชน แต่มันเป็นการคัดค้านอย่างสร้างสรรค์ในการที่เราเสนอทางเลือก แล้วมันก็ได้สะท้อนความต้องการของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีมุมมองต่อการพัฒนาเมืองว่าเขาไม่ได้นิ่งเฉย และเขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง